โอเคสวัสดีครับ ผม แอล บี เอฟ แอล วาย ครับ เดี๋ยวไปต่อกันเลย หลังจากหนีไอ้ตัวหัวหีบเหล็ก <chuckles> แม่งลงมาเป็นท่อ โอ้ย อยู่ที่ไหนเนี่ย โอ้ย อยู่ในถ้ำครับผม โอ้โห เสียงอยู่รอบข้างเลย นั่นไง แม่งรอจะขย้ำเราเลยครับ ดูนะ มันรอจะขย้ำเรา เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง จัดระเบียบร่างกายก่อน มันตื่นเต้น มันตื่นเต้น เดี๋ยวนะ กระสุน โอ้ย หมดทุกอย่าง โอเค เหลือไรเฟิล ไอ้ เอาละ มันมาแล้วครับ ต้องระยะไกลแล้วอย่างนี้ เข้าที่หัว โอ้โห ทีเดียวร่วง เยี่ยมมาก โอเค กั้นหายใจไหมเนี่ย อ๋อ มีซูมได้อีก ไม่เรา มา ไกลๆ เดี๋ยว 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 อย่า อย่า อย่าเสียกระสุนฟรี ไม่นะ แม่นบัลล่า แม่นบัลล่า ถือรอไว้ก่อนครับ เพราะว่าตอนนี้กระสุนเราไม่มีอะไรเลย โอเค ได้ละ ปืนสั้น เออ เฮ้ย มืด เปิดไฟไว้ มืดชิบหาย เอ๊ะ ได้ยินเสียงมันแว่วๆอยู่แถวนี้ อ๋อ นี่เหรอ เฮ้ย ค้างคาว โอเค แว่วๆ โอ้โห อย่าโยก หัวอย่าโยก โอเค ตรงนี้ไปได้ไหมเนี่ย เฮ้ย กดผิด โอเค ไปได้ ผมจะกดตีแม่ง ไปกดอนาล็อกลงไป เก็บสมองก่อนครับ เฮ้ย ตอนนี้เรา มีเพิ่มพลังไหมเนี่ย โอ้โห ไม่มีเลย พลังเราก็เหลือน้อย แทบจะไม่เหลืออะไรเลย เดี๋ยวๆ ตรงนี้ธนูมันอัปเกรดได้ เอ๊ะ อัพ อัพไว้ก่อนนะครับ ตอนนี้ เผื่อ โอเค เผื่อนั้นมันเต็ม ไปไหนต่อ ค่อยๆค่อยๆดู ค่อยๆเดินดู เผื่อมีของจำเป็นหรืออย่างพวกพลังอะไรอย่างงี้ โอเคมีอะไรไหม ไม่มี ไม่มีก็ต้องไปทางนั้นแหละครับ รู รูนี้ มีอะไรโผล่มาเปล่า ไม่ได้ อุ๊ย โอ้ไม่มีโผล่ เดี๋ยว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 หลบก่อนหลบก่อน เปลี่ยนเป็นระเบิดหน่อยดีกว่าครับ ตอนนี้ เดี๋ยวแม่งเดินมาผมขว้างใส่แม่งเลยอะเฮ้ย ไม่แน่ตายไหม ผมว่าแม่งไม่น่าจะตายครับ ซ้ำที่หัวอีกทีนึง ดูยังไม่ตาย เล็งไปที่แม่งไม่โดน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเล็งที่หัว
Out of ammo?
ว้าวเรียบร้อยกระสุนหมด เฮ้ยมีอะไรให้เราใช้มั้งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนีก่อนเปลี่ยนเป็นหน้าไม้ตอนนี้เราต้องรักษาพลังเราไว้ก่อนครับเหวี่ยงมั่วเหวี่ยงมั่วตายไหมมึงเอ้ยตายไหมมึงน่าจะไม่เหลือแล้วครับไอ้กระทืบซ้ำโอเคต้องลงใช่ไหมอ่าได้ลูกซองสองนัดโอ้โหกระสุนแบบให้แบบกระจิกกระจอกมากอ่ะเอาละได้ไรเฟิลมาถือซองไว้ก่อนกระสุนให้กระจิกกระจอกมากไหนมีหินเทพธิดาอะไรวะเนี่ยอือ เอ๊ะ เฮ้ย นี่ไงหินเทพธิดา นี่แน่ ได้แบบฟลุก ๆ เอ๊ะ เกือบเดินไปแล้ว เฮ้ย ทำไรอะ ตายเหรอ ตายยัง นี่ นี่แน่ แล้วเสียงน้ำหยดรอบหูผมเลยเนี่ย เฮ้ย อะไรอะ ใครมันยิงอะไรวะ เดี๋ยวผมแอบก่อน โอ้โฮ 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 มันเป็นกับดักครับ เดี๋ยว เดี๋ยว ยาวเลยเหรอ โอ้โฮ ยิงยาว โดนไหมเนี่ย หลบก่อน เฮ้ย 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 เดี๋ยวหลบก่อน รอจังหวะ น่าจะพ้นละ มีอะไรวะ แทรกตัวเหรอ มีอะไรวะเนี่ย ไอ้แทรกๆนี่ตั้งเสียวชิบหาย โอเค เห็นแสงสว่างแล้ว เออ ไปทางไหนดี นี่อะไรอะ เรื่องราว เรื่องราว เดี๋ยว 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 กดเทปก่อนครับ
Aberrant brainwave patterns observed in subjects number twenty-five and thirty-three, and now again in fifty-five.
อืม รูปแบบคลื่นสมอง ผิดปกติ สังเกตได้หมายเลข ยี่สิบห้า และสามสิบห้า และตอน นี้อีกครั้งที่ ห้า สิบห้า
The one common factor is a case history of dissociative identity disorder.
ปัจจัยอย่างหนึ่ง คือประวัติกรณีของ โรค ดิสโซซีเอทีฟ
Previous experiments on the prefrontal cortex led to degradation
อะไรวะ อ่านนะครับ การ ทดลองก่อนหน้านี้
of sense of self,
บท เยื่อเอ่อ
but there were unanticipated results here.
บนเยื่อ หุ้มสมอง เสื่อมถอยนะครับ
Suicidal thoughts of alternate personalities exhibited
มีความคิดที่อยากจะฆ่าตัวตายมีพฤติกรรมก้าวร้าว
as attacks on the core personality. As self-consciousness waned,
เอ่อเมื่อสติสัมป ชัญญะลดลงการห
a sort of
ยุดนิ่งก็บรรลุผลสำเร็จ
stasis was achieved. Like two creatures sewn together
ราวกับสัตว์สอง ตัวที่เย็บติดกัน
and forced to live as one,
และถูกบังคับให้อยู่เป็น หนึ่งเดียว
eternally hating the other.
และเกลียดกันไปตลอดเหรอ
Delicious.
อะ อะไรอร่อยมาก คืออะไรอร่อยมากวะ <chuckles> โอเค อ่า ตรงนี้มีกระสุน เก็บ เฮ้ย เว้น อะไรวะ อะไรอ่ะ เฮ้ย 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 หนีก่อน ดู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  ดู มันกัดเราเหรอวะ เฮ้ย เต็มเลย เฮ้ย เหยียบ เฮ้ย หาย ไปไหน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันเยอะ มันเยอะ อะไรวะเนี่ย โอ้ เหยียบมัน เหยียบมัน ลงมาเรื่อยๆเหรอ เหยียบให้หมด ไอ้นี่นะ อย่าให้มัน อย่าให้มัน อย่าให้มันกัดเรา ไอ้นะ เฮ้ย เหนื่อยชิบหาย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้แน่ เดี๋ยวหมุนก่อน เฮ้ย เฮ้ย มันกัดเร็วๆ เฮ้ย เฮ้ย ทำไมอ่ะ โดนกัด โอ้ย มันไหนวะ เร็วๆ เฮ้ย เร็ว เร็วมันมาแล้ว เฮ้ย โอ้โห แม่งเปิดช้ายังวะ เฮ้ย อีกทีเดียว เฮ้ย โอเค ไปก่อนละ เฮ้ย โอ้โห มีน้ำ มีน้ำ โอเค ซ้ายขวา ขวา นี่ไปได้ไหมเนี่ย เฮ้ย เอ้า เก็บของ โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวทุลักทุเล ไปไงอะ ไปไม่ได้เหรอ ไปไงอะ ตีเหรอ ตีก็ไม่ได้ ยิงเหรอ เสียกระสุนฟรีนะยิงอ่ะ เดี๋ยวผมลองหาทางใหม่ไปก่อน ทางนี้เหรอ ทางนี้มันก็ไปไม่ได้ ทางนี้ทางกลับ ไปยังไงอ่ะ ไปยังไง ช่วยบอกที ยิงเหรอ ลองยิงนะ ว้ายเสียกระสุนฟรี ยิงก็ไม่ได้ กลับเหรอ ทางนี้เหรอ ไม่ใช่ทางมาเหรอ มันไม่มีทางไหนแล้วเนี่ย เพราะมันต้อง เพราะมันเปิดประตูแล้วมันก็มุดออกมา เอาละครับ ทางไหนวะนี่ นี่เหรอ อ๋อทางนี้ อ้าวไม่ใช่ งง ทางนี้ไม่ใช่ ตีไปแล้ว ทางไหนวะเนี่ย เฮ้ยมีเทพธิดา โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเห็นพอดีเก็บ คือตอนนี้เราจะไปไหน ปีนเหรอ อ๋อปะโถเอ้ย แม่ง โดดปีน เวรกรรม เฮ้ย หนีก่อน ตัวนี้แม่งเยอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย ไปก่อนละ ถึงหมดถึงหมด แทรกตัวแทรกตัว เฮ้ย ใครวะน่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราขึ้นไปทางนี้ก่อน มีอะไรไหม ไม่มี เฮ้ย ใครวะ โดนเสียบ เดี๋ยวเดี๋ยวทางนี้มีของวะเนี่ย ถือปืนไว้ดีกว่าเพื่อความปลอดภัยครับ ไม่มีกับดักแน่เลย มีอะไรปะวะ มีอะไรไหมอ่ะ เฮ้ย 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 อะไรวะ เฮ้ย แล้วไงอ่ะ อ้าว อ๋อ ใส่ ใส่ อ๋อ ให้เลือก ถ้าเกิดใส่ผิดโดนไอ้นี่เสียบตาย <chuckles> โอ๊ย มั่วถูกเฉย ดีนะไม่โดนเสียบ เก็บ เฮ้ย อะ แบบนี้อีกแล้ว ว่า สัญญาณ เออ ขึ้นเสียง เฮ้ย นั่นไง ว่าแล้ว อยู่ที่โรงบาล มีอะไรบ้างวะเนี่ย ห้องทดลองเหรอ
Doc.
ด็อก
Doc, what the hell is going on?
ด็อก
There's no time.
นี่มันเกิดอะไรขึ้นน่ะฮะ เออเราไม่มีเวลา
I need to figure out how to reverse this if we're going to stop him.
ละ ฉัน ต้อง หาวิธีย้อนกลับสิ่งนี้ถ้าเราจะหยุดเขาอ่ะ
Who? This Ruvik guy?
ใครอ่ะลูวิกเหรอฮะ
Who the hell is he?
เขาเป็นใครกัน แน่ฮะ
I'm sorry, I have to find this.
ผมขอโทษ นะฉันต้องการ หาสิ่ง เนี้ย
I can't help if you leave me in the dark, Doc.
ผมช่วยไม่ได้นะถ้า คุณเอาผม
And you need me to help.
ไว้ในความมืดอะด็อกแล้วคุณต้องการให้ผมช่วยอ่ะ
He...
เขาเอ่อเขากำลังหาวิธีอ่ะ
We were working on a method. How can I explain this?
เอ่อฉันจะอธิบายยังไงดีล่ะฮะ
It's
มันเหมือนกับ การเชื่อมโยงสมองเข้าด้วยกันน่ะ
like linking brains together. Sharing everything on an electrochemical level.
แล้วก็แบ่งปันทุกอย่างระดับเคมีของ ไฟฟ้า
Emotion, memory, perception, everything.
อะอารมณ์ความจำการรับรู้ทุกอย่างโดยตรง
Directly. It's unprecedented.
เอ่ ออะไรวะเนี่ยเป็นประวัติการณ์ใน
The implications on psychology, on pharmaceuticals, on consciousness itself.
ทางจิตวิทยา น่ะ ในด้านเภสัชกรรมจิตสำนึกเอง
Are you serious?
เอ่อคุณจริงจังใช่ไหมเนี่ยฮะมันเป็นฝันร้ายชัดๆเลยดอก
It's a fucking nightmare.
Well, I didn't say it was perfect. Especially not with such a
อะไรวะเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งไม่ใช่กับฮอร์โมนที่เสถียร
unstable host.
Great.
น่ะ
So your research partner is a psychopath.
ยอด ยอดเยี่ยมเลยดังนั้น
And we're all inside his head.
ผู้วิจัยของคุณเป็นโรคจิตใช่ไหมและเราทุกคนก็อยู่ที่หัวเขาใช่ไหม
Not exactly, no.
เออไม่เชิงอะ
All of us are contributing on some level.
พวกเราทุกคนมีส่วน ร่วมในระดับหนึ่งอะ
But he's the only one with conscious influence.
แต่เขาเป็นคนเดียวที่มีอิทธิพลต่อจิตสำนึกกันอะนะ
You know how he thinks.
เออรู้ว่าเขาคิดไงกันเห รอ
What does he want?
เขาต้องการอะไรอะฮะ
Well, it's just a theory, but
มันก็เป็นแค่ทฤษฎีอะแต่
I'd say he wants us dead.
ฉันจะบอกว่าเขาต้องการให้พวกเราตายน่ะไอ้หายเอ้ยอะไรวะเนี่ยต้องการให้เราตายครับโอ้ยอ้าวหายวาร์ปอ้าว
Doctor?
ล็อก ด็อกเตอร์หายไปไหนเนี่ยโอ้ยโดนภาพลวงตาอีกแล้ว อะไรวะ เอออะไรเราไปส่งโรงลิลลี่ที่โรงเรียนเตรียมอนุบาลเป็นวันแรกอะเมื่อเช้าอะเธอเป็นผู้หญิงที่กล้าหาญและดูเหมือนว่า เธอโอเค อ๋อผมสรุปเลยนะเขาเลี้ยงลูกประมาณสามปีนะครับผมแล้วเขาส่งเด็กเข้าโรงพยาบาลเอ้ยเข้าโรงเรียนแล้วอ่าแล้วก็มีเวลาที่จะต้อง ไปตามหาคนหายนะครับผมเพราะว่าคนยิ่งหายขึ้นเรื่อยๆนะครับผมเหมือนแบบว่าอ่า ได้กลับมาทำงานแล้วจากเลี้ยงลูกนะครับผม โอเค หมายถึงไมล่านะ โอ้ย เกมก็จะได้ครับแมวแม่งกวนอีกแล้ว เดี๋ยวขอกลับไปทางนี้ก่อน โอ้โหตัวอะไรวะเนี่ย ตายแล้ววิ่ง วิ่ง วิ่งเอ้ยอ้าว เอ้ย วิ่งเร็วเอ้ยหลบหลบหลบ เอ้ยมาแล้ว หลบประตู อุ้ย โอ้ย ตัวอะไรวะ เวน เฮ้ย ปึ๊บโอ้โหตกใจ โอ้ยโอเคครับเคลียร์คลิปนี้ เซฟแผนไม่ค่อยมีอะไรแต่ก็เคลียร์แล้วโอเคคลิปหน้าค่อยว่ากันครับผมโอเคครับสวัสดีครับ เซฟก่อน